สวัสดีครับ พบกับ Teammer ER นะฮะ หลายคนสงสัยไหมครับว่า ถ้าเกิดว่ารถเราตันนะฮะ แล้วเราดูดเวล ค่า S และค่า P จะลดลงหรือไม่ฮะ แล้วถ้าเกิดเราเวลกลับไปใหม่ ค่า S และค่า P จะเพิ่มขึ้นให้เราไหม วันนี้เรามาพิสูจน์กันนะครับผม นะ ก่อนอื่นนะฮะ ผมขอดูดเวลไปทีนึงก่อนนะครับผมนะ อ่า เอส พี หายไปสี่หมื่นนะครับผมนะ ผมก็จะเวล กลับมาเวลให้เวลมันตันใหม่นะครับผม โอเค ไป ตอนนี้นะฮะ เราดูดนะฮะ พอเราดูดปุ๊บนะ เวลมันก็ ไอค่า S ค่า P มันก็ไม่ลดลงนะครับผมนะ อ่า โอเค ต่อไปเราก็จะเวลให้มันตันนะครับผม อืม เอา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 รถโดดยอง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 เลยนะ จึ๊บ อืม เฉียวเยอะครับ เฉียวเยอะๆนะ ก็จะมาทำภารกิจนะ เวลให้มันตันนะผมนะ แล้วเราก็มาดูกันนะว่าว่าค่า P และค่า S เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นให้หรือเปล่านะครับผมนะ เมื่อกี้ผมทำไปทีนึงแล้วผมเพิ่งนึกได้นะ คอนเทนต์นี้เรายังไม่ทำนะ แล้วมีหลายคนสงสัยมากเลยว่าเราควรยังไงนะ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนนี้แล้วกันเนาะ ตอนที่ เอ่อ เวลตันเลยแล้วกันดีกว่านะ ใจไวๆนะ โอเคครับ ตัดเลยครับอ่า แล้วนี่นะ เราก็จะอัพเรียบร้อยแล้วนะ อ่า โอเคฮะ เขาบอกนะ ค่า S บวกหนึ่งนะฮะ แล้วก็ S มีอยู่สองนะครับผมนะ ซึ่ง S เราเนี่ย เรามีอยู่สองอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะ แล้วก็ค่า P มียี่สิบสองนะฮะ ดังนั้นนะฮะ ถ้าเกิดเราดูดเวลออกตอนเวลตันนะฮะ ค่า S เราจะไม่ลดนะฮะ แล้วก็ค่า P ไม่ลดนะครับ และก็ต่อให้เราเวลกลับมานะ จนมันตันนะ S และก็ P ก็จะไม่เพิ่มขึ้นให้นะครับผม ดังนั้นถ้าใครเป็นสายดูดเวลขายนะ แนะนำนะผม ดูดเวลที่เวลตันนะ เอามาขายหมดเลยนะผมนะ แล้วก็ปล่อยรถนั้นทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ <laughs> โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ยังไงวันนี้บ๊ายบายครับผม